ครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ก็มาแล้วครับผมคลิปนี้เป็น ข้อมูลเลขเด่น3ตัวบนนะครับ เป็นสูตรที่3แล้วนะครับผม ก็2สูตรนะครับ2สูตรก็มีเลขที่ เด่นนะครับเลขเด่น3ตัวนะครับเหมือนกันนะครับที่ผมลงให้ก็ ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ส่วนในคลิปนี้นะครับผมเรามาดูกันครับว่ามีเลขชุดไหนนะครับหรือว่าเลขไหนที่เข้าบ้างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ งวดแรกนะครับเด่น5 6 7นะครับผม เลขที่เข้าก็คือเลข5นะครับผม5เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาเด่น7 8 9นะครับผม ก็เลข7เข้าที่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ งวดต่อมาเด่น2 3 4นะครับ เลข3เข้าที่หลักหน่วยนะครับผม งวดต่อมาเด่น8 9 0นะครับ เลข8เข้าที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับผม ให้เข้า4งวดซ้อนนะครับหลักหน่วย งวดต่อมานะครับผม เด่น1 2 3นะครับผมก็เข้าที่หลัก10หน่วยบนอีกแล้วนะครับผมงวดนี้ งวดต่อมาเด่น5 6 7นะครับผม งวดนี้เลข7เข้านะเข้าที่หลัก10งวดต่อมาเด่น7 8 9นะครับผมก็7 8นะครับเข้าที่110หน่วยเลยนะครับงวดนี้ เข้า2ตัวนะครับ งวดล่าสุดนะครับผมเด่น6 7 8นะครับผมก็เลข7ก็เข้านะครับที่หลัก10และงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับ เด่น2 3 4นะครับงวดนี้นะครับ ชุดที่3นะครับเด่น2 3 4นะครับผม ก็เรามารอลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับเลข2 3 4นะครับจะมีติดมาใน3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือไม่นะครับผม ก็ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ผมก็จะมีข้อมูล หวยรัฐบาลนะครับมานำเสนอทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เช่นเคยนะผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมถูกรางวัลทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ